ครับ หลังจากที่ถอนได้สามมัด <laughs> แล้วก็มีผู้ช่วย <laughs> หยุดงานมาช่วยดำนะครับ หลานเขยนะครับ เราก็เลยเดินครับ เดินครับ จ้องครับ นี่ ได้เห็ดเผาะฝ้ายมาอยู่สี่ห้าลูกครับ เดินหาต่อไปครับ เดินหาครับ ถึงจะมีแค่นี้ ก็เริ่มที่จะพอได้ป่นเนี่ย เห็นไหม มีพอได้ป่นแล้วเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็มีเห็ด น่าจะใช่เห็ดบานค่ำหรือว่าเห็ดปวกน้อยก็ไม่รู้นะครับ ดูก่อน น่าจะเป็นเห็ดปวกน้อยนะครับเนี่ย เนี่ย โอ้ เนี่ย ใช่จริงๆด้วยครับ เห็ดปวกน้อยนะครับ กำลังจะเริ่มครับ แต่เราจะไม่เอานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะถอนขึ้นมา แต่เราก็จะไม่เอา เราจะเอาไว้เป็นเชื้อ <laughs> ก็มีอยู่แค่สองดอกเล็กๆนะ เห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวกน้อย เห็ดปลวกน้อย ให้เขาเป็นเชื้อพันธุ์ไปก่อน เดี๋ยว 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 อนาคต อนาคต พอปีนี้เริ่มมีสองดอก ปีหน้าน่าจะมีหลายขึ้น <laughs> นะครับ ไปครับ ไปดูกันต่อไปครับ ว่าเราจะเจออะไร ทุ่งนาของเราเหมือนเดิมครับ ดูครับ ตรงที่เราดำซ่อมเอาไว้ ปิดน้ำใส่ เพื่อคุมหญ้านะครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นเนาะ เห็นแต่ใบเลยน้ำเล็กๆเนาะ โอ้ย เอา ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ก็ใช้ได้ครับ หอยเชอรี่ไม่ค่อยมี <laughs> เนาะ ไปครับ ไปต่อ ไปต่อ หาดูอีกไป ไปครับ อุ้ย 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 เห็นไหมครับ ต้นพันชาติต้นเล็กๆครับ เดินมาเราก็เห็นเลยครับ แต่ไกลเลย นี่ไงครับ เห็ดหน้าแร่ของเราครับ สุดยอด โอ้โห เมื่อวานนี้ไม่เห็นนะ เมื่อวานเราไม่เห็นครับ สองดอกครับ จัดไปครับ อุ้ย นี่ไง นี่ไง อีก ดูสิ ดูสิ กี่ดอกเนี่ย โอ้โห สามดอกใหญ่ๆนะครับ เอาไงเนี่ย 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 ทำไมดอกต่ำเหลือเกิน อุ้ย คุณใบพันชาติอย่าบัง อย่าบัง เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวไม่เห็น อู้ ดอกสวยซะด้วย โอ้โห กำลังสวยเลย อื้อหือ อื้อหือ สามดอกนะครับ สวยๆเลย อุ้ย อย่าเพิ่งหล่น อย่าเพิ่งหล่น อื้อหือ นะครับ นี่ครับ ได้พอแกง พอป่นแซ่บๆแล้วครับ พอป่นแซ่บๆแล้ว อ้าว เจออีกดอกครับ เจออีกดอก โอ้โห ดอกนี้บานจะ อู้ ใหญ่เลยนะครับ โอ้ย แก่แล้ว แก่แล้วด้วย เอา เอาก็เอา เราป่นครับเราป่นเราเอาได้พอป่นครับ ได้ป่นแล้วครับเนี่ยดอกใหญ่ๆแบบเนี้ยพอป่นแซ่บๆเลยนะครับ สุดยอดครับ ต้นพันชาติเล็กๆของเราก็มีพอให้เราได้เก็บกินเรื่อยๆมีไหมมีไหม โอ้นั่นไง มีดอกเล็กๆอีกดอกนึง เราก็เลยต้องเอานะเพราะว่า เดี๋ยวรอเพื่อนไม่เจอนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอเพื่อนไม่ได้ครับ เผื่อเพื่อนไม่ขึ้นแล้วขึ้นดอกเดียวแล้ว มันจะเป็นอย่างอื่นไป <laughs> ไงเราก็เอาครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ต้องเมบต้องคลานกันแล้วแหละ <laughs> ต้องหมอบต้องส่องกันแล้วแหละครับ ไปครับไปดูอีกที่ว่าจะมีไหมไปครับ หล่นลง ทุ่งนา ดูดีๆดูดีๆตรงเนี้ย ดูดีๆครับ ดูดีๆมีไหม มีไหม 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 มีไหมครับ นี่ไง พันชาติเล็กๆหนึ่งดอกครับ เห็ดพันชาติโอ้นี่ไง โอ้ยหนึ่งดอกครับนั่น ได้ของป่นแล้วครับ ได้ของป่นแล้วครับเนี่ย โอ้ย ลงมาทุ่งนาก็พอได้กินอยู่หนาอยู่หนาพี่น้องของเรานะครับ โอ้ย ยังไงก็ได้ป่นยังไงก็ได้ป่นครับ บ้านบ้านอีสานบ้านเรา ป่นเคล้าน้ำปลาร้าพอได้จ้ำ แซ่บๆนะครับ สุดยอดนะครับ มีแค่นี้เหรอเนี่ย โอ้ย ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย มีไม่เอ่ยเฉลยออกมา ให้ลูกให้หลาน ได้ป่นแซ่บๆหน่อยนะ <laughs> อยากป่นเห็ดไม่ธรรมดาอยากป่นเห็ดแซ่บๆนะครับ แค่นี้ก็ได้ป่นแล้วครับเนี่ยสุดยอดแล้วนะครับ คงจะมีแค่นี้ครับกับการ พักเหนื่อย จากการถอนข้าว พักเหนื่อยจากการถอนข้าว เราก็ มาเดินหาดูเห็ดที่เดิมของเราครับ ต้นพันชาตินี่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆเลยนะครับต้นพันชาติเนี่ยครับ ออกดอก ออกเห็ด ถึงแม้จะไม่ เป็นเห็ดปลวกเห็ดละโงกเหมือน ต้นยางนา แต่ว่า ก็คิดว่ามัน ใช้ได้อยู่นะครับ ต้นประชาโอ้ยโอ้ย นี่อีกสองดอกครับนี่อีกสองดอก พันชาติครับพันชาติ นี่แน่ อีกสองดอกครับ นั่นไงครับ เดิน พันชาตินี่หอมอร่อย นะครับ หอมอร่อยแกงก็อร่อยป่นก็อร่อยนะครับ นั่นไง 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 ใครบอกว่ามันจะไม่มี เอ้านี่ไงกำลังจะขึ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง นั่นแน่นั่นแน่นะครับ แสดงว่าเห็ดกำลังจะขึ้นเพราะมันมีแดดออกหรือเปล่าเนี่ยจากการที่ฝนตกกลางคืนครับ ฝนตกกลางคืน แล้วก็มีแดดกลางวัน แค่นี้ก็ อิ่มไปหนึ่งมื้อสำหรับ สองคนแซ่บๆกับพี่สาว <laughs> คนอื่นเขากินไม่เป็น <laughs> คุณหลานกินไม่เป็นคุณเหลนกินไม่เป็นนะครับ มีแต่ผมกับพี่สาวสองคนป่นแซ่บๆนะครับ มีแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ กับการที่เรา อยู่กับทุ่งนาครับ ทำนา ปักดำนาไปด้วยแล้วก็ มีเห็ดให้กินด้วยแบบนี้ก็สุดยอดแล้วครับไปแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบาย แซ่บๆ <laughs> ไปครับ สรุปก่อนกลับบ้านแล้วกันนะครับ อากาศก็มืดครึ้มอึมครึมไปแล้วเสร็จงานนั้นเรียบร้อยครับงานนี้เสร็จเรียบร้อย <laughs> นะครับ เราจะเก็บแล้วก็จะลงงานเล็กพรุ่งนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนมาช่วยเหมือนวันนี้หรือเปล่าเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆทำมันไปแต่สรุปก่อนกลับบ้านด้วยการจิบเอวอาจจะไม่ได้สับให้ดูนะครับหน่อไม้หน่อไม้ กอหมานของเราครับกอหมาน <laughs> เหมือนเดิมครับกอหมานเหมือนเดิม <laughs> มีให้เราพอได้เก็บอยู่เก็บกินแค่นี้ก็แกงแซ่บๆแล้วครับถ้าไม่ป่นนะแกงใส่หน่อไม้โอ้ย ลืมโลก <laughs> แซ่บๆกันเลย <coughs> โอ้ยน้ำลายไหลหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พูดถึงแล้วน้ำลายไหลอยากกินอยากกิน <laughs> แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่เห็ดนะครับ แซ่บๆกันเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าพี่สาวไปเก็บ ในป่ายางของแกหรือเปล่าเนาะถ้าแกไปเก็บก็คงจะ มีรวมกันสำหรับเห็ดนะครับเพราะว่าเห็ดหน้าแร่กำลังจะเกิดนะครับเห็ดหน้าแร่กำลังจะเกิดในสวนยางของพี่สาวนะครับ เอาก็ว่ากันไปครับส่วนเราก็คงจะไม่ได้ไปดูครับเพราะว่ามืดค่ำซะแล้วครับตอนนี้นะครับ6 โมงแล้วนะครับ วันนี้สู้งานยาวหน่อยนะครับ อาจจะไม่กลับ4 โมงเย็นเหมือนทุกวัน <laughs> วันนี้อยากให้มันได้เยอะ นะครับ ก็เลยถอนกล้าไว้4 มัด 5 มัด <laughs> ช่างมันเถอะอย่าไปดูเลย ได้แค่ไหนช่างผมเถอะนะครับเอาแต่ของกินแซ่บๆของเราก็พอ นี่ พอแกงแซ่บๆกันเลยทีเดียวนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับครับ